ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่บ้านสันหลวงตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนและด้านหลังของดิฉันค่ะเป็นบ้านออเรนจ์โฮมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยสะดวกสบายกว้างขวางมากๆถึง57ตารางวา3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในพร้อมๆกันดีกว่าว่าจะมีความสวยงามมากแค่ไหนไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่ด้านในตัวบ้านแล้วนะคะตรงนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่หรือว่าเป็นโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงด้านนี้ค่ะจะเป็นฝ้าเพดานแบบหลุมแล้วก็ยังมีจุดติดตั้งปลั๊กไฟที่ด้านมาตรฐานอย่างทั่วถึงนะคะรวมไปถึงบานหน้าต่างรับแสงที่ออกแบบออกมาให้ดูโปร่งโล่งสบายตาทำให้บ้านดูกว้างขวางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าจุดนี้นะคะเป็นจุดศูนย์รวมของคนในครอบครัวเลยก็ว่าได้จะตกแต่งโซนนี้ค่ะเป็นโซนดูหนังก็ได้หรือว่าจะเป็นโซนรับประทานอาหารก็ได้เรียกได้ว่ายังมีพื้นที่ใช้สอยอีกเหลือเฟือเลยค่ะ เรามาดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะห้องนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์จะตกแต่งเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องนอนขนาดใหญ่ก็ได้เพื่อที่จะอยู่กับทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกและที่สำคัญความพิเศษของห้องนี้ก็คือมีห้องน้ำในตัวนะคะที่เราได้ทำการตกแต่งแล้วก็เตรียมสุขภัณฑ์แบบครบครันให้กับทุกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกฝักบัวอาบน้ำมี rain shower ที่สำคัญด้านความปลอดภัยเรามีเบรกเกอร์รองรับจุดติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ห้องน้ำทั้ง2ห้องอีกด้วยค่ะ ไม่รอช้าค่ะเรามาดูห้องน้ำอีกห้องหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะตกแต่งกว้างขวางสะดวกสบายเช่นกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยมีสุขภัณฑ์แบบครบครันเช่นกันค่ะ ถัดมาค่ะคุณผู้ชมใครที่กำลังจะสร้างครอบครัวอยากมีห้องนอนส่วนตัวแยกอีกหนึ่งห้องนอนจะจัดวางตรงนี้เป็นเตียงก็ได้หรือว่าจะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมก็สามารถตกแต่งได้ตามความต้องการเลยนะคะ หรือครอบครัวไหนที่เตรียมพร้อมจะขยับขยายนะคะตรงนี้เรายังมีห้องนอนส่วนตัวแยกอีกหนึ่งห้องนอนนะคะพื้นที่เท่ากันเลยค่ะคุณผู้ชมรองรับครอบครัวใหญ่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ เรามาดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะและนี่ก็คือห้องครัวเป็นโซนห้องครัวแบบปิดนะคะมีประตูทั้งด้านในและประตูเปิดออกไปด้านหลังบ้านค่ะไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นอาหารจะค้าคุ้งไปทั้งบ้านเลยล่ะค่ะฟรีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะคะมีซิงค์ล้างจานพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวปลั๊กไฟพร้อมวางเครื่องครัวไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นทั้งเตาไฟฟ้าไมโครเวฟด้านล่างก็ยังมีบานซิงค์สำหรับเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะคะและความพิเศษของห้องครัวโครงการนี้สามารถเลือกตกแต่งได้2สไตล์ตามความชอบไม่ว่าจะเป็นทั้งเคาน์เตอร์ครัวแบบเปิดโล่งหรือว่าจะแบ่งสัดส่วนเป็นห้องครัวแบบปิดแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เปิดประตูออกมาค่ะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ ที่มาพร้อมกับปลั๊กและเรายังมีก๊อกน้ำนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับการติดตั้งเป็นเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ หรือว่าห้องครัวตรงนี้จะต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ พิเศษสุดๆมีการเตรียมถังเก็บน้ำขนาด 1,000 ลิตร พร้อมกับปั๊มน้ำฮิตาชิให้ฟรีอีกด้วยนะคะ เดินดูกันมาครบทุกห้องแล้วนะคะ เรามาดูบรรยากาศด้านหน้ากันบ้างค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเขาใช้อิฐมอนแดงในการก่อผนังค่ะ มีความแข็งแรง กันเสียงรบกวน มีฉนวนกันความร้อน มีหลังคาซีแพคมีที่จอดรถกว้างขวาง สามารถจอดรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 คัน มีปลั๊กไฟคอยอำนวยความสะดวกหน้าบ้าน และเรายังมีก๊อกน้ำนะคะที่ติดตั้งไว้รอบบ้านเลย ติดตั้งระบบไฟเปิดความสว่างไว้รอบบ้านค่ะ ถนนกว้างขวางหน้าบ้าน 8 เมตร ตัวบ้านยกสูงกว่าถนนถึง 50 เซนติเมตร ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมขังหน้าบ้านหลังบ้านเลยนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดลำพูน ใกล้เครือสาพัฒน์ใกล้ตลาดจตุจักรลำพูน ใกล้ห้างแจ่มฟ้าติดร้านสะดวกซื้ออีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจเป็นเจ้าของในตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้ บ้านหลังใหญ่มาพร้อมกับพื้นที่ใช้สอยที่ให้มาเยอะขนาดนี้ ตอนรับเทศกาลปีใหม่ค่ะ จองก่อนวาเลนไทน์เราจัดสวนให้ฟรีมูลค่า 50,000 บาทไปเลยค่ะ รับประกันตัวบ้านให้ 1 ปี รับประกันโครงสร้างบ้านให้ 5 ปี ฉีดน้ำยาปวกให้ฟรี 2 รอบ ก่อนสร้างบ้านและก็ก่อนเข้าอยู่อีก 1 รอบนะคะสำหรับใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของ สามารถทักข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ